สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บข้าวของเดินทางกลับนะฮะ ส่วนพี่เอกก็แก๊กก็แก๊กรอนะ ทำพอแก้เหงาไป
ใช่
เอา
อยู่กับงานนะ
เพราะว่าอยู่หน้างาน ส่วนพวกผมก็ต้องกลับไปหาอยู่หากินนะครับ ไปหากบหาเขียดตามทุ่งนา
ผ่อนจะได้แล้ว
กลับไปพักผ่อน มา เดี๋ยวเก็บข้าวของเดินทางกลับท่านผู้ชม เดินทางกลับนะท่านผู้ชม มา ก็ถึงวินาทีสำคัญ ต้องเดินทางกลับแล้วท่านผู้ชม พรุ่งนี้ค่อยมาลุยใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เหมือนจะหิวน้ำ เดี๋ยวจิบน้ำก่อนท่านผู้ชม ไปเปล่าอาม ไปไหม ขี่รถไฟฟ้าเปล่า
อามบอกไม่ขี่
ให้ไปบ่ ไปไหม ให้ไปเหรอ ดีนะเนี่ย ขี่รถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเสียง ไม่หนวกหู กลับไปบ้านมันก็ไม่มีอะไรนั่งนะท่านผู้ชม ต้องเอากลับนะ ถ้ามีสองอันจะเอาฝากไว้นี่อยู่อันนึง
อะไร
ที่นั่งนี่แหละ
มันเป็นที่นั่งวิเศษ
นั่งแล้วไม่อยากลุกเลย
นั่งแล้วไอเดียมันจะปิ้ง
นั่งแล้วมันจะหลับ <laughs> ส่วนใหญ่ <laughs> นั่งแล้วมันจะหลับยาว มาตรฐานที่สำคัญนะ อินเทอร์เน็ตนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะ นี่ เสาอินเทอร์เน็ต มันอยู่นี่ตั้งแต่เช้า ไม่รู้แบตหมดหรือยัง นี่ต้องเอาลงดูก่อน เช็คของก่อน เพราะว่าน่าจะแบตไม่ถึง 5% แล้วมั้งนี่ ถ้าไม่ได้ชาร์จอะนะ มันจะร้อนนะ เดี๋ยวเช็คของก่อนว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว 20% ได้อยู่
ได้เหรอ
ได้ ทั้งวัน ทั้งวันได้อยู่ ปล่อย Wi-Fi ไว้ ตั้งแต่ตี 5 เอามาปล่อย Wi-Fi
ตัวเนี้ยนะ
รุ่นเดียวกับคุณนั่นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ
ผมเอาใช้งานผม ไม่มีไฟ
บางทีจำเป็นก็ต้องเอามาใช้งาน
มันไม่มีเหลือ
อ่ะ เดินทางกลับนะท่านผู้ชม ไป พรุ่งนี้ลุยใหม่
ขอบคุณครับ เจอกัน
ท่านเดินทางกลับนะ FC หลายท่านนะชอบบรรยากาศเวลาเดินทางกลับเนาะ มันธรรมชาติเหมือนฝั่งลาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อะไร เดินทางกลับแล้ว อุ้ย บ้านสวย เอ้ย ดูตรงนี้นี่ เออ ดูตรงนี้บ้านสวย เอ้ย ซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน โอ้ สวยงาม เออ ร้านสวยดีเอ้ย ไม่ต้องทาสีก็สวยเฉยเลย อ่ะ ไป เดินทางกลับท่านผู้ชม ไป เดินทางกลับ บรรยากาศดีนะท่านผู้ชม เดินทางกลับหมาก็เห่านิดหน่อยนะฮะ ระหว่างเดินทางกลับเนี่ย จะมีหมาไม่ชอบรถไฟฟ้านะฮะ ถ้าขี่มอไซค์ก็ไม่ค่อยเห่านะ ไม่ชอบรถไฟฟ้า ไม่ชอบรถซาเล้ง หมาบางตัวนะ แต่หมาบางตัวมันก็ไม่เห่า มันก็เฉยๆอะนะ แต่นู่นแหละ ดู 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 เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมไล่กันใหญ่เลย เห็นรถไฟฟ้าไม่ได้แล้วหมาบางตัวนะ พากันไล่ใหญ่เลย บรรยากาศนะท่านผู้ชม บรรยากาศดีดี ดูท้องฟ้านะ ตะวันตกดินท่านผู้ชม โอ้ย บรรยากาศวัวควายกำลังกินหญ้านะ ไป เดินทางกลับนะ วันนี้กลับช้านิดนึงนะฮะท่านผู้ชมนะ กลับช้านิดนึง เราจะเจอจุดที่หมาไล่แล้วท่านผู้ชม เตรียมตัว เตรียมตัวโดนหมากัดนะท่านผู้ชม โน่นรัดไว้แล้ว นี่เอาเลยพี่น้อง เออ เอา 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 เออ เอา เอา พอแล้วละ เหนื่อยแล้ว ไล่เท่านั้นเลยท่านผู้ชม มันก็ไม่ไล่เยอะหรอก มันไม่ชอบรถไฟฟ้าหรือเปล่า หมาไม่รู้เป็นไร โอ้ ทางโน้น กำลังเอาวัวเอาควายเข้าคอกอยู่ นะ โอ้ ทางโน้นกำลังเอาข้าวกองข้าวอยู่ นะ เก็บข้าวนะท่านผู้ชม หลังจากเอาผึ่งแดดเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ กลับบ้านนะ จริงๆมันมีสองเส้นทางนะ เส้นทางตรงโน้นนะ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นทางลัดไม่ได้อ้อมนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นทางที่อ้อมนะ ไม่ใช่ทางลัดนะท่านผู้ชม มันจะไกลนิดนึงนะ แต่มันไม่มีเนินนะ แต่ทางลัดเนี่ยมันมีเนินนะ ต้องขึ้นเนินนะท่านผู้ชม นะ โอ้ นี่แบกกระสอบ โอ้ ไปใส่กุ้งบ่นี่ ไปต่อกุ้งนะท่านผู้ชม ให้ชาวบ้านไปต่อกุ้งนะ ชาวบ้านไปต่อกุ้งนะ เมื่อกี้ก็เจอชาวบ้านไปต่อกุ้งอยู่ นะ แบกกระสอบกุ้งไปใหญ่เลย นี่แถวนี้ก็มีหนองน้ำนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเลยขึ้นไปดู ฝาย ชะลอน้ำของเขื่อนเนาะ สปริงเวย์ ว่ามันมีน้ำเยอะหรือเปล่า โอ้ แถวนี้เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนี่ ปกติช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะเป็นฤดูหนาวนะท่านผู้ชม มันจะหนาวเกินหนาวแล้วเนาะ มันหนาวจนตัวสั่นแล้วป่านนี้นะ แต่ปีนี้ไม่หนาวนะท่านผู้ชม มันเป็นร้อนๆนะ เออ นี่ก็จะเป็นเถียงน้อยนะ เถียงนาน้อยอยู่ปลายนาท่านผู้ชม ไม่มีคนอยู่ เจ้าของเพิ่นก็ไม่ได้มาอยู่นะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นข้าวนะท่านผู้ชม โอ้ ข้าวสวยดี โน่นมีรถวิ่งอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม โน่นนะ มีรถวิ่งอยู่ด้านบน ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดที่เปิดน้ำ จุดที่ปล่อยน้ำเนาะ จุดที่ปล่อยน้ำสำหรับ ทำการเกษตรนะ เวลามีการปลูกข้าวหรือว่า ทำการเกษตรก็จะ มีคณะกรรมการนะมาเปิดน้ำให้ นะครับ คนที่รับผิดชอบนะ แต่ก่อน จะ มีแค่ แต่ก่อนเนี่ยใครจะเปิดก็เปิดได้ แต่ทุกวันนี้เขาคล้ายๆกับว่าไม่ให้ใครมาเปิดเล่นนะ เขาก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะ เพื่อให้ปิดเปิดเป็นเวลาหรือว่าปิดเปิดตามความต้องการ ว่าแต่ก่อนเนี่ยใครมาก็เปิดเล่น เปิดเล่นน้ำนะ ชาวบ้านเด็กวัยรุ่นมาเปิดเล่นน้ำตลอดนะ เขาก็เลยไม่ให้เปิดแล้ว มันเปลืองน้ำเฉยๆ ไม่เกิดประโยชน์ เขาก็เลยทำที่ล็อกเอาไว้ แล้วก็ให้คนถือกุญแจนะครับ เวลาจะใช้น้ำค่อยเปิด เดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำตรงบริเวณเขื่อน หรือว่าตรงบริเวณสปริงเวย์เนาะ ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่รถมันจะขับถึงบ้านหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องขึ้นเนินนะ ถ้าจะไปดูนะ ไปซะหน่อยเนาะ เพื่อความสบายใจ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าน้ำมันหมดหรือยังข้างบนน่ะ ข้างบนอ่างนะท่านผู้ชม น้ำมันหมดหรือยัง อยากรู้มากๆเลย ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะฮะ ไปดูนะ ว่าน้ำมันมีเยอะแค่ไหน น่าจะกลับถึงบ้านอยู่แหละแบต เพราะว่ามันยังไม่กระพริบนะ ถ้ามันกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันใกล้หมดนะ มันจะกระพริบตอนขึ้นเนินนี่แหละ นี่ มันกระพริบแล้วท่านผู้ชม กระพริบแล้ว กระพริบแล้ว โอ้ นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาภาพหน้าปกก่อนพี่น้อง ถ่ายวิวสวยๆก่อน เอาภาพหน้าปกถ่ายวิวสวยๆก่อน โอ้ วิวสวยดีเฮ้ย มันต้องเอาเป็นปกคลิปนะ งานนี้ โอ้ นี่ปกคลิปนะท่านผู้ชม ปกคลิปเป็นไง รถคว่ำ ปกคลิปพี่น้อง อ่ะ น้ำเบื้องต้นก็ยังไหลอยู่นะ แต่ว่าไหลนิดเดียวนะท่านผู้ชม นะ ไหลนิดเดียว ไหลไม่เยอะ ไหลพออเปาะนะครับ ปลาไม่มีกระโดดแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ก็จะเป็นบ้านโนนรุ่งเรืองนะ ห่างออกไปจากตรงนี้ประมาณ 1 กิโลนะครับ ตรงไปนี่ 1 กิโลก็จะเจอบ้านโนนรุ่งเรืองนะ โอเคครับทุกท่านนะ ก็พาท่านผู้ชมมาดูบนเขื่อนเบื้องต้นก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ